เอาล่ะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะมากพี่ก๊อปโค้ดยังไงพี่ก๊อปโค้ดยังไงครับพี่แจกโค้ดหน่อยครับ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจัดให้ละกันนะ ตามนี้เลยนะ ก่อนอื่นอย่าลืมไปโหลดแอปนี้มาก่อนละกันเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเพราะคลิปกูเร็วชิบหายเลย ไม่รู้ใครดูไม่ทันก็เรื่องของมึงไปละ โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอน activate แอป เอ ดี บี หรือ เอฟ ดี พี ไอ นั่นเองล่ะครับผม แบบรายละเอียดที่มีละเอียด มีหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างแม่งมึงไป
ก่อนที่ไปดูคลิปนั้น ผมขอบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าไอ้คลิปแนวสอนทำเนี่ย ผมจะขอบอกอย่างหนึ่งก่อนว่า มันเป็นคลิปที่ช่างจะปวดหัวสักเหลือเกิน และมันก็โคตรจะทำยากเลยทีเดียวเชียวสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วถ้าพวกเองไม่เข้ามากดไลค์แล้วก็พวกเองระวังโดนแบบนี้
เอาละครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียม สาม แอปนี้ไว้แล้วนะครับ ในตัวเครื่องเขาไว้เลย โอเค อย่าลืมนะ คือ สาม แอปนี้เลย โหลดไว้เลยนะครับใน Play Store ไม่ต้องสอนแล้วนะ เพราะพวกเองทำกันเป็นแล้วอะก่อนอื่นก็เข้ามาที่แอปตัวเนี้ยไอ้สีฟ้าๆเนี่ย เอ ดี บี อะไรสักอย่างนี่แหละเข้าไป เออ และกูจะให้เข้าทำไมวะเนี่ยเมื่อกูออกแอปอีก เออพอเราแค่ที่กูจะบอกคือให้พวกเองเปิดโหมดพัฒนาขึ้นมา ไปเปิดกันเองเด้อ ไม่สอนอันนี้ เปิดกันเองก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้ว แล้วก็ติ๊กตามผมไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะแล้วก็เปิดตัวนี้การเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ Wi-Fi แล้วก็เปิดตามผมไปได้เลย อันนี้สิ่งสำคัญคือการโอนถ่ายผ่าน ยู เอส บี ก็ต้องเปิดอย่างยิ่ง และตัวนี้สำคัญมากๆ พวกเองก็หาดู ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันจะมีทุกมือถือเลย แล้วพวกเองก็ติ๊กตามผมไปได้เลย ตามนี้นะ และอย่าลืมล่ะ ต่อ Wi-Fi บ้านนะ ใครที่จะทำมือถือเดียวอ่ะ เออ เดี๋ยวหาว่าไม่สอนอีก เพราะคนที่ดูคลิปนี้อยากจะทำมือถือเดียว ผมก็สอนให้แล้ว แล้วหาวิธีที่จะแบ่งหน้าจอเข้าไปที่การตั้งค่าให้ได้นะครับ อันนี้ผมไม่สอนนะ ไปหาข้อมูลกันที่ส่วนตัวกันเอาเองเลยครับผม เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว เอาละเอาละ ไปทำขั้นตอนต่อไปก็ได้เลยครับตามมาเลยครับผม ก่อนอื่นให้ตั้งใจฟังนะครับ ว่าทำอะไรต่อไป เดี๋ยวจะทำไม่เป็นแล้วมาบ่นอีก ตรงนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งใครคิดจะทำมือถือเดียวต่อ Wi-Fi บ้าน หรือไม่ขโมย Wi-Fi ข้างบ้านนั่น
ขั้นตอนต่อไปก็ให้เล็งคำนี้ไว้ได้เลย
เราเชื่อมอุปกรณ์ Wi-Fi แล้วให้กดไปที่ตรงนี้ได้เลย มันจะเด้งเข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นอะไรสักอย่างนั่นให้กดติ๊กถูกแล้วก็เปิดหน้านี้ขึ้นมาให้ได้นะ
หลังจากนั้นเข้ามาที่แอป เอ ดี บี สังเกตที่รูปสัญลักษณ์ปลั๊กไฟ ไม่ใช่ปลั๊กไฟข้างบ้านนะเว้ย หลังจากนั้นก็กดไปตรงนี้เด้อ
ใช่แล้ว กดเข้าไปอีกรอบหนึ่ง และมันก็จะขึ้นมาหน้าใส่โค้ดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วพวกเองก็สังเกตไปที่ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวไฟ
และหลังจากนั้นให้กดไปที่ด้านล่าง มันจะขึ้นเลข ไอ พี แบบนี้ให้เราใส่ข้างบนนะ ถ้า ไอ พี ไม่ตรงก็เปลี่ยนให้ตรงกันเด้อข้างล่างนี้ รหัสเพนตรงนี้ให้ตรงนี้นะครับ เอาตัวท้ายห้าตัวตรงนี้ และส่วนโค้ดให้สังเกตที่ตรงนี้ให้ได้ มันจะมีหกตัวนะ
และหลังจากนั้นก็ทำการใส่ให้ที่เรียบร้อย ก็แค่นั้นแหละ ก็เรียบใส่ไป ไม่ต้องพูดมาก และเมื่อทำการใส่เสร็จให้กดตรงนี้ได้เลย แล้วมันจะขึ้นเชียร์อะไรไม่รู้อะแต่มันจะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งอะพวกเองก็ต้องใส่ให้ครบอีกทีหนึ่งสังเกตที่เลข ไอ พี ข้างล่างนี่นะเหมือนเดิมถ้ามันไม่ตรงก็ใส่ให้ตรงกันเลยด้านล่างเนี้ย และตรงรหัสเพนอีกทีหนึ่ง พวกเองก็สังเกตใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะนี่เลยตรงนี้ตัวท้ายห้าตัวเหมือนเดิม ใช่แล้วเพราะว่ามันไม่ตรงกันนั่นเองแล้วพวกเองก็ต้องใส่ใหม่ แล้วก็ทำการใส่ที่เรียบร้อยนะไฟ
เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กดไปเลย และหลังจากนั้นมันก็จะหมุนอะไรสักอย่างนี่แหละรอสักแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ทำการรอ รอ และก็รอ และก็ได้ประมาณนี้เฮ้เสร็จกูงั้นนี่กูจะแฮกแม่งทั้งเครื่อง
หลังที่จะทำเสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะพร้อม activate ได้แล้ว ก็คงจะมี เอฟ ซี มากมายพี่สอนเอาโค้ดหน่อยสิครับ
พวกเองเนี่ยเป็นเรื่องมากจริงเอาตรงๆนะโค้ดมันก็อยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเองนี่แหละแต่พวกเองไม่เห็นเองและกระดันเข้ามาขอผมเพียบเลยเอาเป็นว่าไม่ต้องมาขอแล้วนะเดี๋ยวสอนให้เลยเข้ามาที่หน้าแอปจะเห็นตรงนี้ใช่ปะล่ะมันจะเป็นโค้ดตรงนี้แหละเออพวกเองก็น่าจะเห็นกันอยู่แคปหน้าจอไว้รูปหนึ่งนะแล้วก็เอาไปโหลดแอปเนี่ยมาเพิ่มหลังจากนั้นก็เพิ่มรูปอัลบั้มของเราเข้าไปโอเคนะหลังจากนั้นก็หาไอ้ที่เราแคปหน้าจอเมื่อกี้แล้วก็ทำการกดคัดลอกประมาณนี้นะถ้าเราต้องการแล้วพอคัดลอกเสร็จกดเครื่องหมายที่ถูกตรงนี้โอเค แล้วมันก็จะหมุนๆมันจะขึ้นโค้ดมาให้ถ้ามันโอเคแล้วพวกเองก็ copy ได้เลยแต่ถ้าไม่โอเคแนะนำให้มาก๊อปเองดีกว่าโอเคไหมเชื่อผมเถอะก๊อปเองดีกว่าเดี๋ยวมันเกินมันก็ไม่ได้อีกกันแหละเข้ามาที่แอป เอ ดี บี ได้เลย หลังจากนั้นที่กดมาที่ตรงนี้ โอเคพอกดมาเสร็จมันจะเข้ามาหน้านี้แล้วก็ใส่โค้ดลงไปแล้วก็กด activate ได้เลยแค่นี้เองก็เข้าแอปได้แล้ว
แต่ด้านเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้กันเลย
มาได้ลองปรับ ดี พี ไอ ให้ดูกันว่ามันปรับได้จริงอ่ะ
ลองดูหนึ่งร้อย ไป โอ้โห เล็กเป็นขี้มดไปเลย
เอาเป็นว่าถ้าใครยังทำไม่ได้อีก เหมือนเดิมรีคลิปใหม่เลยครับรออะไรอ่ะดูไม่ละเอียดเองไอ้ทำยังไงอะคอมเมนต์มาผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงอะครับดูคลิปใหม่เถอะสงสารผมเถอะทำยากเหลือเกินคลิปแนวเนี้ย